สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการสร้างบทความหรือลงบทความในเว็บไซต์ WordPress จะทำยังไงนั้น เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจำเป็นจะต้องล็อกอินเข้าใช้งานในฐานะที่เราเป็นผู้ดูแลระบบก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ หน้าเว็บก็จะพาเราไปหลังบ้านของ WordPress และนี่ก็เป็นหลังบ้านของ WordPress นะครับ เอาไว้คอยจัดการไม่ว่าจะเป็นเนื้อหา บทความ หรือหน้าต่างๆนะครับ ซ้ายมือของเรานะก็จะเป็นเมนูที่เอาไว้คอยจัดการเนื้อหาต่างๆนะ คอยจัดการไฟล์ คอยจัดการระบบต่างๆนะครับสำคัญเลยนะนั่นก็คือเมนูโพสต์หรือภาษาไทยก็จะเรียกว่าเมนูเรื่องนะ เราสามารถเพิ่มเรื่องหรือสร้างเรื่องตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือในภาษาอังกฤษก็เรียกว่าโพสต์นะเราก็กดตรงเมนูนี้ได้เลย คลิกลงไปนะครับ จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีบทความที่ถูกเขียนไว้แล้วก่อนหน้านี้นะฮะเราสามารถที่จะพิมพ์บทความเพิ่มเข้าไปได้นะครับ จากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ add new post นะคลิกลงไป ส่วนบนสุดนะก็จะเป็นเรื่องของการใส่ชื่อของบทความเข้าไปครับว่าเราใส่เรื่องราวอะไรก็ใส่มันตรงนี้ได้เลยนะครับ เช่น ชื่อบทความผมขอยกตัวอย่างอย่างนี้เลยแล้วกันครับชื่อบทความในเว็บไซต์ขายบ้านนะครับ อันนี้คือชื่อนะครับ ชื่อบทความนะครับส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นส่วนของเนื้อหาของบทความนั้นๆนะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ อย่างเช่นพิมพ์ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับเราก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ตรงนี้ได้เลยนะ ส่วนใครจะพิมพ์อะไรยังไงนั้นนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้เต็มที่นะครับ มันก็จะมีเครื่องมือต่างๆ อยู่ในนี้แล้วนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับตัวหนานะ อย่างเช่น ชื่อบทความอยากจะใช้ตัวหนาก็พิมพ์ลงไปนะแล้วเลือกฟังก์ชันโบลตรงนี้ได้เลยนะ หรือจะเป็นตัวเอียงนะครับ นี่ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือจะเป็นบทเนื้อหาบทความนะเพิ่มเติมอย่างเช่นเป็นหัวข้อนะครับนะเราก็สามารถที่จะ enter ข้อลงมา แล้วก็เลือกตรงสมมุติว่าตัวนี้เป็นหัวข้อนะเราก็เลือกตรงนี้นะครับเป็น heading อะไรนะ heading ก็คือหัวข้อขนาดใหญ่ไล่ลงมาเรื่อยๆ จนเล็กสุดนะครับ อย่างเช่นหัวข้อ heading 1 นะครับหรือ h1 นั่นเองก็จะใหญ่นิดนึงนะครับจะเป็น h2 นะครับ ถ้าให้มันสอดคล้องกับ SEO ก็จะเป็น h2 นะครับ h2 ตรงนี้นะครับ หรือบางคนอาจจะมี dropdown นะไม่ใช่ dropdown สิเป็น list รายการนะทำยังไงนะก็เราสามารถที่จะคลิกเลือกตรงนี้ได้เลยนะนี่อันนี้จะเป็นแบบlist รายการแบบ เครื่องหมายจุดอย่างนี้นะฮะด้านหน้านะฮะอย่างเช่นตัวนี้ปุ๊บเรามีอ่ะอย่างนี้อันที่สองอ่ะอันที่สามอ่ะ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่อันนี้เป็น list รายการแต่ถ้าเราจะทำเป็นแบบเป็นตัวเลขทำยังไงนะฮะแล้วก็อาจจะ เลือกทั้งหมดแล้วก็หรือพิมพ์ใหม่ก็ได้นะหรือก็เลือกตรงนี้นี่ตรงนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เป็นเกี่ยวข้องกับการใส่รายการเป็นแบบ ตัวเลขนะครับเห็นไหมเปลี่ยนไปละจากกลมๆกลายเป็นตัวเลขเรียบร้อยนะ ส่วนตรงนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของเหมือนกับเครื่องหมายคำพูดนะครับ มันก็ทำตัวนี้อาจจะไม่ค่อยแสดงผลในหลังบ้านนะครับแต่หน้าบ้านก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ลองเล่นดูนะครับนี่ก็ให้ชิดซ้ายนะอันนี้ตรงกลางนะครับแล้วก็ชิดขวานะครับนี่สมมติอย่างนี้อยากจัดกลางนะฮะจัดชิดขวาชิดซ้ายเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันหรือบางคนจะใส่ลิงก์นะทำยังไงอยากคลิกใส่ลิงก์ตรงนี้คลิกที่นี่นะ คลิกที่นี่อยากจะใส่ลิงก์เพิ่มเติมเข้าไปทำยังไง แล้วก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะใช้ ตรงนี้ครับ interlink นะ insert edit link ตรงนี้นะครับคลิกลงไปนะแล้วก็วาง URL ลงไปได้เลยอย่างเช่น www www.google.com นี่นะแล้วเราก็กด enter หรือว่ากด apply ตรงนี้ได้เลยนะหรือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราต้องการให้มันไปอีกหน้าหนึ่งโดยให้มันแสดงผลหน้านี้อยู่นะครับก็สามารถเลือก option เสริมเข้ามาได้นะนั่นก็คือการคลิกตรงนี้นะครับ Open a new tab นะกด add link เลยปั๊บเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นในหลังบ้านเราจะมองไม่เห็นนะฮะพอเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าบ้านนะเราก็จะเห็นหมดทุกอย่างเลยนะครับ นะ ทีนี้ ถ้าเราสมมุติเราต้องการที่จะเพิ่ม รูปภาพทำยังไงอันนี้น่าสนใจครับ เราก็เลือก เห็น cursor ของเราไหมครับเราก็เลือกในตำแหน่งที่เราจะวางรูปภาพลงไปนะครับ คลิก cursor ไว้ตรงนี้แล้วก็ใช้เครื่องมือตรงนี้ครับ add media นะครับคลิกลงไป นะครับเราก็จะเห็นว่ามีรูปภาพที่อยู่ใน เว็บไซต์ของเราเยอะแยะเลยนะครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปในส่วนที่แบบว่ามันอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราทำยังไงเราก็ใช้ ฟังก์ชันตัวนี้อัปโหลดไฟล์นะครับแล้วก็เลือก select ไฟล์ตรงนี้ เราเลือกไฟล์ลงไปนะครับ นี่ฮะเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็คลิกเลือกตรงนี้ให้ชัดเจนนะว่าตอนนี้เราเลือกเขาอยู่นะ ตรงนี้นะเป็นเครื่องหมายเช็คถูกนะครับ แล้วก็ทำการ insert into post ลงไปนะครับ คลิกลงไปเลย นี่เห็นไหมรอสักครู่นะมันก็มาแล้วเห็นไหมครับ แต่ทีนี้รูปภาพเบื้องต้นเนี่ยมันจะเป็นเล็กๆ มันจะเป็นเหมือน thumbnail thumbnail คืออะไรคือภาพตัวอย่างนั่นเองนะ แต่เผอิญว่าเราไม่อยากได้แค่ภาพตัวอย่างเราได้แบบเต็มๆทำยังไงนะเราก็คลิกลงไปที่รูปภาพนะแล้วก็จะเห็นเครื่องมือโผล่ขึ้นมานะครับ มันสามารถที่จะจัดกลางชิดซ้ายชิดขวาได้เหมือนกันนะ ตอนนี้ลองชิดกลางเห็นไหมชิดขวาเห็นไหมทำได้หมดเลยเห็นไหมนี่ แต่ตอนนี้เราขอชิดกลางแล้วกันเออวางตรงกลางแล้วกันไม่ใช่ชิดนะฮะแล้วก็เลือกตรงดินสอตรงนี้ครับ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของขนาดของรูปภาพนะเราจะให้มันเต็มเลยให้มันใหญ่ทำยังไง ก็คลิกลงไปที่ดินสอนะครับ แล้วก็ทำการเลือกไซส์ตรงนี้เห็นไหมครับไซส์ตรงนี้ตอนนี้มันอยู่ 300คูณ200นะครับ medium เราก็อาจจะเพิ่มขนาดให้มันเป็น 1024สิเห็นไหมรูปภาพก็จะใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ อัปเดตดูภาพก็จะเต็มหน้าเลยนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ หรือมันยังไม่ใหญ่พอมันยังไม่คมพอเราก็สามารถเลือกแบบ full size ได้นะครับ full size ได้เช่นเดียวกันนะอัปเดตไปมันก็เต็มพอดีครับ ตอนนี้มันก็เต็มอยู่แล้ว มันก็เลยเต็มแค่นี้นะ ทีนี้พอเราใส่รูปภาพใส่อะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งต่อมาที่เราต้องทำคือการเลือก category หรือเลือกหมวดหมู่ให้กับเขานะครับ อย่างเช่นตอนนี้ถ้าเราดูฝั่งขวามือของเราก็จะมีหมวดหมู่หรือ category ให้เราได้สามารถที่จะเอาบทความของเราไปเก็บไว้ในหมวดหมู่นั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น building education entertain real หรือคู่มือตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในบทหมวดหมู่ที่ชื่อว่าคู่มือซื้อขายแล้วก็ติ๊กถูกได้เลยนะครับ ทีนี้ถัดลงมานะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือการเพิ่มรูปภาพ เพิ่มตัวอย่างรูปภาพหรือ thumbnail ให้กับเว็บไซต์ของเรานะครับ เราจะต้องเอารูปภาพไปใส่ไว้ใน Feature Image ตรงนี้นะครับ Set Feature Image นะคลิกเลยนะก็จะให้เรา browse หารูปภาพเมื่อกี้นะให้เราเลือกสักรูปหนึ่งนะตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เลย แล้วก็ Set Feature Image รูปภาพตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบ thumbnail นะเป็นรูปเล็กๆ แล้วก็ทำการกด publish เลยนะครับ หรือเผยแพร่ไปเลยนะครับพอกดเผยแพร่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะยังไม่เห็นนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเราสามารถที่จะเข้าไปดูในหน้าเว็บของเราได้นะครับนะเราสามารถเข้าไปดูได้ตรงจากตรงไหนนะครับ ให้แนะนำตรงนี้เลยครับ อันนี้เป็นทางลัดนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือบางคนอาจจะเคยใช้อยู่แล้วนะครับนี่ permalink นะครับเราสามารถคลิกตรงนี้คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ Open Link in New Tab ได้เลยนะปุ๊บนะครับ หน้านี้ก็จะไปไหน แต่มันจะถูกสร้างใหม่เห็นไหมมันจะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาในส่วนของบทความที่เรา เขียนขึ้นเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ มันมีหมดเลยนะนี่เห็นไหมมี list down เห็นไหมมีคลิกลิงก์ด้วยนะมีรูปภาพที่เราใส่เข้าไปด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อกี้มันเป็นบทความมันต้องอยู่ในหน้าบทความใช่ไหมเมื่อกี้ผมได้จัดหมวดหมู่ให้มันอยู่ในหน้าคู่มือซื้อขายนะอันก็มานี่คือ thumbnail ที่เราใส่เมื่อกี้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ thumbnail นะครับ รูปภาพนี้ก็จะไม่ปรากฏนะเป็นรูปขาวๆโบแบบไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็แนะนำว่าควรใส่ทุกครั้งนะครับ เวลาเขียนบทความนะจะต้องใส่ feature image ด้วยนะครับหรือ thumbnail ของบทความนั้นๆด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่มีชื่อตามนั้นเลยนะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ